สวัสดีครับ FC แฟนคลับ แฟนหมอลำทุกท่านนะครับ โอ้โห เช้านี้ความสุขที่แตกต่างระหว่างบอสบิ๊กกับอดีตภรรยา มันต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับ FC ทุกท่าน บอสบิ๊กนี่รับทรัพย์เต็มๆ เลยนะครับ ไปโอนที่ให้เจ้าของใหม่ที่เลิงนกทา เก็บเงินเข้าแบงก์ฉ่ำๆ เลยนะครับ FC ทุกท่าน เพื่อนำไปต่อยอดทำธุรกิจใหม่ๆ ให้เจริญเจริญขึ้นต่อๆ ไปนะครับ FC ส่วนอีกคนหนึ่งนะครับ ก้มหน้าก้มตารับกรรมไปที่ตนเองได้ก่อไว้นะครับ ด้วยการปากแซบไปด่าเขา ทำให้เขาได้รับความเสียหายนะครับ ถูกฟ้องร้องดำเนินคดีต่อศาลอาญานะครับ วันนี้จึงแบกหน้าถ่อสังขารไปพบกับโจทก์ที่ศาลอาญานะครับ กรรมใครก็กรรมมันนะครับ ก่อเวรอะไรไว้ก็ไปรับสิ่งนั้นนะครับ FC ทุกท่าน ก็ว่ากันไปของแต่ละชีวิตนะครับ FC ทุกท่าน ชีวิตใครก็ชีวิตมันนะครับ มันจะแตกต่างกันก็แค่เราทำกรรมดีหรือว่าเราทำกรรมชั่วแค่นั้นเองนะครับ FC ทุกท่าน โดยล่าสุดเพจดังเพจอีกี้ของแท้ แอปแอแอปแอนะครับ ก็ได้โพสต์ข้อความว่า อีกคนนอนรอขายที่ดินรับทรัพย์ อีกคนไปศาลอาญาเป็นจำเลย #BigDifference นะครับ นี่แหละ FC ทุกท่าน ก่อกรรมใดก็ได้รับผลของกรรมนั้นนะครับ รับหน้ากันไปนะครับ ขึ้นศาลมันไม่ใช่แค่วันสองวันนะครับ FC ทุกท่าน มันใช้เวลานานมากนะครับ ในแต่ละคดีนี่นะครับ เผลอๆ นี่เป็นปีเลยนะครับ FC ทุกท่าน หากว่าตกลงกันได้ในชั้นไกล่เกลี่ยใช่ไหมครับ หากว่ารู้ตัวว่าเราผิด ยอมชดใช้ค่าเสียหายให้กับโจทก์ไป มันก็จบนะครับ หากรู้ตัวว่าเรานี่ผิดจริงๆ นะครับ แต่ว่ายังดื้อรั้น หากรู้ว่าตนเองนั้นผิดนะครับ แต่ฝืนสู้กันบนชั้นศาลนะครับ หากศาลตัดสินว่าผิดนี่ โอ้โห หนักเลยนะครับ หนักยิ่งกว่าเดิมนะครับ นี่แหละผลของกรรมนะครับ FC ทุกท่าน เมื่อวานนี้บอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ได้ไลฟ์สดขายที่ดินนะครับ ที่เลิงนกทาเนาะ ก็ได้มีบรรดา FC ติ่งหมอลำนะครับ ติ่งรุ่นน้ำหมาก ก็มาด้อยค่านะครับ ด้อยค่าดูถูกบอสบิ๊ก หาว่าจะขายได้เหรอนะครับ จะขายดีเหมือนเทน้ำเทท่าอย่างนั้นเหรอ จะขายไวอะไรปานนั้นนะครับ เขาว่าอย่างนั้นนะครับ เขาบอกว่าจะขายไวเหมือนกับขายผักขายปลาเลยหรือนะครับ FC ติ่งน้ำหมากของหมอลำนะครับ ติ่งรุ่นน้ำหมาก ผู้อยู่ในกะลานะครับ แก่กะโหลกกะลา เขาว่ามาอย่างนั้นนะครับ ความจริงมันไม่ใช่เรื่องยากสำหรับบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เลยนะครับ การขายที่ดินเนี่ยแป๊บเดียวเขาก็ขายหมดเกลี้ยงแล้วนะครับ ติ่งรุ่นน้ำหมาก สมองเขามีแค่นี้นะครับ เขาคิดว่าคงจะขายยากนะครับ คงขายได้ไม่เร็วอะไรปานนั้นนะครับ แต่สำหรับผู้ที่ไม่มีชื่อเสียง ไม่มีคนรู้จักนะครับ คุณจะโพสต์ขายที่ โพสต์ขายเป็นปีๆก็ไม่มีใครมาซื้อนะครับ เพราะว่าตัวคุณไม่มีใครรู้จักเลย ไม่มีชื่อเสียงนะครับ มันก็เลยขายไม่ได้ แต่ก็เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับบอสบิ๊กนะครับ ไปด้อยค่าเขาว่ามันจะขายได้เลยนะครับ จะขายไวได้ยังไงนะครับ ติ่งรุ่นน้ำหมากเขาว่าอย่างนั้นเนาะ ไปไปมามาบอสบิ๊กโพสต์ขายแค่วันเดียวนะครับ จบเลยนะครับ ปิดดีลนะครับ มันแตกต่างกันนะครับ ระหว่าง FC หมอลำรุ่นน้ำหมากกับบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เด็กรุ่นใหม่นะครับ บอสบิ๊กเป็นผู้ที่มีชื่อเสียงโด่งดัง คนรู้จักกันทั่วประเทศนะครับ แค่ขึ้นมาไลฟ์สดเพียงชั่วโมงเดียวนะครับ โอ้โห ยอดคนจองคนเข้ามาดูนี่เพียบเลยนะครับ ขายที่ดินเกลี้ยงภายในวันเดียวนะ ปิดดีลเลยนะครับ แม้กระทั่งบ้านหลังโตนะครับ ตอนนี้กำลังได้ข่าวว่ากำลังดีลเรื่องราคากันนะครับกำลังตกลงกันอยู่นี่สามเจ้านะครับ คาดว่าน่าจะจบเร็วๆนี้แน่นอนนะครับ ทำเอาติ่งหมอลำรุ่นน้ำหมากนี่เงิบกันเป็นแถวเลยนะครับ เรียกได้ว่าหน้าแตกหมอไม่รับเย็บเลยทีเดียวนะครับ ที่ออกมาด้อยค่าดูถูกบอสบิ๊กหาว่ามันจะขายได้ไวยังไง ขายไม่ได้หรอกนะครับ เป็นไงล่ะนะครับ แค่วันเดียวเกลี้ยงมิดจีรีนะครับ เราไปอ่านคอมเมนต์ของบรรดาชาวเน็ตกันนะครับ ที่มาคอมเมนต์ในเพจอีกี้ของแท้นะครับ คอมเมนต์แรกก็บอกว่าขอให้เป็นวันที่ดีนะกี้นะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าปีนี้กี่หมายแล้วอากี้คือหมานแท้แม่ป้านะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเข้าไปอ่านของอีกฝั่งหนึ่ง เหมือนอยู่คนละโลก เขาบอกบิ๊กเข้ามาหาพอพอเพื่อกอบโกย พอพอรักใครทุ่มเทหมดให้หมดที่ดินพอพอก็ให้บิ๊กเสียสละให้พอพอเป็นคนดีเกินไปไม่น่ามาเจอกับบิ๊กอ่านแล้วเอียงวะฮ่าฮ่าฮ่านะครับ แล้วมีคนเข้ามาตอบคอมเมนต์นี้บอกว่าพวกเขาใช้เน็ตจากภูเขาฮ่าฮ่าฮ่านะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าติ่งเลวๆแก่ๆมั่วๆโวยจนเอียนจะอ้วกเนอะงืดสมองมันหลาย พวกกินหญ้าแทนข้าวนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าดีแล้วค่ะ ที่ตอนนั้นจะให้เฉยๆบิ๊กไม่เอา บิ๊กขอจ่ายเงินซื้อ ถ้าไม่งั้นมันพากันพูดยิ่งกว่านี้อีกค่ะ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่า พี่มิกกี้ น้องมินนี่เขาเอาอะไรคิดนะครับ แล้วก็มีคนมาตอบคอมเมนต์นี้บอกว่า ถูกต้องแล้ว ไม่น่ามาเจอผู้ใหญ่บ้านเลย เพราะผู้ใหญ่บ้านน่าจะเจอคนที่ดีกว่านี้นะครับ แล้วก็มีอีกคอมเมนต์หนึ่งตอบมาบอกว่า จริงค่ะ อ่านแล้วอะไรวะ งงกะติ่งพวกนั้นมากอ่ะ คนละโลกจริงๆ นะครับ FC ทุกท่าน คงลักษณะเสพข่าวด้านเดียวนะครับ ติ่งหมอลำไม่เปิดหูเปิดตานะครับ เสพข่าวที่เป็นเท็จนะครับ FC ทุกท่าน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่า กรรมอยู่ที่การกระทำ ใส่กรรมให้คู่ชีวิต ถือว่าหนักมากๆ ไทยตั้งแต่โบราณกาลมาจะถือมากเรื่องรักชู้สู่ชายที่ไม่ใช่ผัวตนเอง ถึงคุณจะเป็นคนสมัยใหม่ แต่คุณมีรากเหง้า มีบรรพบุรุษเป็นไทย ไม่มีใครเจริญรุ่งเรืองด้วยเรื่องแบบนี้ เก่งมาจากไหนก็แพ้ภัยตนเองค่ะ อิพอพอนะครับ FC ทุกท่าน นี่ก็เป็นบรรดาชาวเน็ตที่แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาในเพจอีกี้ของแท้แอปแอแอปแอนะครับ FC ทุกท่าน